เอาละครับ ตอนนี้ทั้ง map ก็ได้มีการอัปเดตใหม่เพิ่มเติมเข้ามาในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ด้านหลังของพี่เอ็มนะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ craft ครับทุกคน นี่เลยครับก็จะเป็นระบบ crafting นะครับ ก็จากอันก่อนนะครับที่เราจำเป็นจะต้องมาส่ง quest หมีใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้อีเวนต์ตรงนี้ครับก็ได้เปลี่ยนเป็นระบบ crafting มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าระบบเนี้ยครับจะทำให้เราสามารถจะหาเมล็ดพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยครับทุกคน โอเคแล้วก็สิ่งที่ PM ก็กำลัง craft อยู่นะครับ ก็คือเจ้า Suncoil นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่มเติมมาใหม่นะครับ เราก็สามารถจะมา craft ได้จากตรงนี้เลยนะครับผม โอเค PM ก็จะรับมาเลยนะครับ ซึ่งสำหรับพืชนะครับที่เราสามารถจะ craft ได้ นี่เลยครับทุกคน ก็จะเป็นมานุกะนะครับ จะเป็นดอกไม้จากอีเวนต์ในครั้งก่อนนะครับ แล้วก็แดนดีไลออนนะครับ บอกเลยว่าสิ่งที่ PM สนใจมากที่สุดนะครับสำหรับในระบบ craft ต้นไม้อันนี้ ก็คือเจ้าต้นนี้เลยครับทุกคน ต้น Suncoil นะครับ ซึ่งก็จะมีดอกไม้ให้เราสามารถที่จะ craft ได้ครับ แล้วก็จะต้องใช้เป็น honey 40 honey นะครับในการ craft บอกเลยว่าตอนนี้ PM ก็ craft มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 4 seed นะครับทุกคน โอเค แล้วก็จะมีอีก 2 เมล็ดพันธุ์นะครับ ที่ PM ก็สนใจอยากจะได้มารีวิวมากๆเลยครับทุกคน ก็จะเป็นผลที่ได้จากร้าน Seed Shop นะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลมาใหม่นะครับ คือ Sugar Apple นะครับผม โอเค แล้วก็จะมี 1 อันครับทุกคนที่เราสามารถจะ craft ได้ครับ ก็คืออันนี้นะครับจะเป็นผลไม้ใหม่นะครับ ที่เราสามารถจะเปิดได้จาก Crafter Seed Pack นะครับทุกคน บอกเลยว่าสำหรับสายฟรีนะครับ เราก็จะมีโอกาสในการเปิดได้นะครับ เจ้า Dragon Pepper แค่ 0.5% เท่านั้นครับ ซึ่งเอาจริงอันนี้ PM ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า PM จะได้เข้ามาหรือเปล่านะครับทุกคนไหนๆแล้วก็ craft เลยสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค PM ก็จะต้องใส่เป็น Flower Seed Pack ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็เป็น Honey อีก 10 ถังนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ และ PM ก็จะต้องรอทั้งหมด 20 นาทีนะครับ ในการที่ PM จะได้มา 1 seed นะครับ ทุกคนบอกเลยว่ามันก็แอบนานอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคมาครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับทุกคน PM ก็จะมาลองปลูกเจ้าต้น Suncoil ครับที่ PM ก็ได้ครับมาทั้งหมดนะครับ 4 ต้น ซึ่งเอาจริงในต้นเนี้ยครับ PM ก็แอบไปรู้มาครับว่าเจ้าต้นนี้ครับเขามีราคาขายที่ค่อนข้างจะแพงมากๆครับทุกคน โอเคมาครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาปลูกกันเลยและกันนะครับผม มาครับ PM ก็เหมือนเดิมเลยครับสำหรับสายฟรีอย่าง PM ก็จะต้องวางเป็น Basic Sprinkler นะครับ และก็ Advanced Godly ครับทุกคน และก็ Master 1 อันนะครับผม โอเคแล้วก็สำหรับต้น Suncoil นะครับพี่เอ็มก็จะวางไปทั้งหมด 4 ต้นเลยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวอีก 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันครับ และมาดูว่าสำหรับต้นนี้นะครับ เขาจะใหญ่โตเท่าไหนนะครับผม โอเค มาครับ สำหรับต้น Suncoil <laughs> เอาอีกแล้วครับทุกคน พี่เอ็มก็จะได้เป็นต้นที่ติดเป็น golden มาด้วย 1 ต้นนะครับ ซึ่งดูจากภายนอกพี่เอ็มก็คิดว่าเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาดูแบบต้นที่เป็น ปกติกันก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 37.36 กิโลกรัมนะครับทุกคน ซึ่งก็จะเป็นต้นนี้เลยครับ ซึ่งเอาจริงอันนี้พี่เอ็มก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับว่าเจ้าต้น Suncoil เนี่ยครับ ในชีวิตจริงๆเลยครับ ต้นนี้หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับทุกคนหรือว่าจะมีแค่เป็นแบบในเกมของ Grow a Garden นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาดูราคากันครับว่าเขาจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม 1,100,000 เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน อันนี้คือต้น Suncoil ที่น้ำหนัก 37 กิโลกรัมนะครับ เขาขายได้แค่ 1 ล้านเองเหรอครับ 1,100,000 ซึ่งถ้าลองมาเทียบกับเจ้ารูมิราของพี่เอ็มนะครับ ก็ต้นนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 28 กิโลกรัมนะครับ เขาก็จะมีราคาอยู่ที่ 5 ล้านครับทุกคน อ้อเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้จะมีการติดเป็นโพลีเนตนะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่เดี๋ยวพี่เอ็มจะลองแบบที่ไม่มีติดอะไรนะครับทุกคน โอเค ต้นนี้ครับ หนัก 33.66 กิโลกรัมนะครับ ก็ อาจจะมีราคาอยู่ที่ 2,600,000 นะครับทุกคน คือเอาจริงอ่ะต้นนี้น้ำหนักน้อยกว่านะ แต่ว่าราคาจะสูงกว่า 1 เท่าตัวเลยนะครับ เอาจริงมันก็แอบน่าเสียดายนะที่ว่าทำไมแบบเขาค่อนข้างจะมีราคาที่ถูกเกินไปหรือเปล่านะครับ โอเคมาครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกับต้นที่ติดเป็นโกลเด้นนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็จะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 40 กิโลกรัม โอเคครับ ต้นนี้ราคา 26 ล้านครับ เฮ้อเอาจริงก็ ถ้าให้เทียบกับต้นลูมิล่าครับทุกคนเอาจริงต้นนี้คือราคาดีกว่ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่ครับ ลองดูใหม่เพราะว่าดูเหมือนว่าต้นนี้จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะ เยอะนะครับทุกคน โอเคมาดูกันครับว่าต้นนี้จะมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ โอ้ my god เหมือนว่าจะมีน้ำหนัก 54.70 กิโลกรัมครับ โอเคมาครับสำหรับ 50 กิโลกรัมเขาจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 2 ล้านเหรอครับ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน 2,390,000 ครับ โอ้ my god คืออันนี้ก็น้ำหนัก 54 กิโลกรัมนะครับ เอาจริงๆพี่เอ็มก็แอบหวังนะครับว่าเขาจะมีราคาที่สูงกว่าเจ้ารูมิล่านะครับ แต่ในความเป็นจริงก็ บอกเลยว่าถูกกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่ทางแมปก็ได้มีการเพิ่มเติมเข้ามาก่อนที่จะมีการอัปเดตนะครับทุกคน ก็จะเป็นนี่เลยครับ นกฮูกย่างครับ ซึ่งหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็จะเป็นทรงนกฮูกนะครับที่โดนย่าง ซึ่งสำหรับความสามารถของเจ้านกฮูกย่างนะครับพี่เอ็มก็ได้ไปดูจากในเว็บมาแล้วครับทุกคน นี่เลยนะครับผมเขาก็สามารถที่จะทำให้พืชผลของเราครับ สามารถจะติดกลายพันธุ์ถูกเผาได้ครับ ซึ่งสำหรับกลายพันธุ์นี้ครับก็จะมีการคูณ 4 สำหรับเงินที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ และในผลนี้นะครับก็จะมีการกลายพันธุ์ที่มีรูปแบบเป็นสีดำครับทุกคน พร้อมกับเอฟเฟกต์ประกายไฟที่ด้านบนเมื่อไม่ได้เก็บเกี่ยว เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเอฟเฟกต์ประกายไฟจะถูกแทนที่ด้วยขี้เถ้าที่ร่วงหล่นจากด้านล่างของพืชนะครับทุกคน ซึ่งโอกาสในการที่เขาจะทำให้ผลผลิตของเราติดเผาไหม้นะครับ ก็จะมีโอกาสอยู่ที่ประมาณ 15% เท่านั้นครับ และก็จะมีเวลา cooldown นะครับอยู่ที่ประมาณ 14.54 นาทีนะครับ โอเคก็สำหรับความสามารถของเจ้านกฮูกย่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็สำหรับการรีวิวนะครับ เจ้า Suncoil กับเจ้านกฮูกย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ โอเคก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่เอ็มก็น่าจะเอาไว้ประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมหากน้องๆคนไหนชอบนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วครับบ๊ายบายไปกับเจ้านกฮูกย่างนะครับผม บ๊ายบายครับ